สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง Energy Cell หรือ Battery กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยประสบปัญหาไอ้หลอดสีฟ้าๆนะครับ ตรงนี้ไม่พอใช่ไหมล่ะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีในการอัปเกรดเจ้า Energy Cell หรือ Battery กันนะครับ ก็คือไอ้แถบนี้นี่เอง นะครับว่ามันมีวิธีอะไรบ้างในการตามหาของมาอัปเกรด Energy Cell เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูสิ่งจำเป็นในการที่เราจะอัพ Energy Cell หรือ Battery กันนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่ครับ Crystallize Charge นะครับ ซึ่งเจ้า Crystallize Charge เนี่ยเราต้องใช้ หนึ่งร้อย ก้อนในการอัพ Energy Cell หรือ Battery เนี่ยหนึ่งขีดนะครับ สำหรับแถบ Battery นะครับหรือ Energy Cell ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะ เมื่อเราอัพจนเต็มสีเขียวเนี่ยพอเราอัพอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีแถบสีฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี สอง หลอดยาวๆให้เพื่อนๆอัพนะครับ หนึ่งร้อย ต่อ Energy Cell หนึ่ง ขีด เพื่อนๆมี Energy Cell ตอนแรกมันมีมาให้แล้ว สาม ขีดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้เจ้า Crystallize Charge เนี่ย สี่พันห้าร้อย ก้อนนะครับในการที่จะอัพ แถบ Energy Cell เนี่ยจนเต็ม max นะครับคือสีฟ้า แปด แถวนั่นเอง นะครับสำหรับการหาเจ้า Crystallize Charge เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ วิธีง่ายๆที่สุดก็คือ เราเอาแร่นี่มาแลกครับ เอาแร่ Zonaite มาแลกนะครับ นี่แร่ Zonaite เนี่ยสามารถเอามาแลก Crystallize Charge ได้ ส่วน Large Zonaite เราสามารถเอามาแลก Large Crystallize Charge ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการอัพ Energy Cell เนี่ยเพื่อนๆต้องฟาร์มกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับการที่จะอัพ Energy Cell ให้เต็มหลอดสำหรับการตามหาแร่ Zonaite นะครับที่จะใช้ในการซื้อ Crystallize Charge เพื่อการอัปเกรด Energy Cell นะครับแนะนำว่ามี สอง วิธีนะครับในการตามหาแร่พวกนี้ วิธีแรกคือตามหาเหมืองนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะมีเหมือง อยู่ตามจุดต่างๆนะครับของ Dev นะครับมีค่อนข้างหลายที่เลยทีเดียวนะฮะสำหรับเหมืองนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เหมืองนะครับ ซึ่งตามเหมืองเนี่ยมันจะมีแร่ Zonaite เป็นก้อนๆวางอยู่นี่เห็นไหม ให้เราขุดพวกมันออกมานะครับ รวมไปถึง ยังมีสินแร่ Zonaite ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเจ้าสินแร่เนี่ยมันจะให้แร่ Zonaite ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองระเบิดให้ดู นี่ ดูสิ เห็นไหมแร่ Zonaite เนี่ยตกมาเต็มเลยนะครับ มันไม่ได้มีแต่แร่ Zonaite นะครับ มันจะมีแร่ Large Zonaite ด้วยสำหรับเจ้าสินแร่ขนาดนี้ นะครับ ให้เรามาขุดพวกนี้ไปนะครับ เราจะได้เอาไปซื้อ Crystallize Charge เพื่อการอัปเกรด Energy Cell ได้สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการตามหาแคมป์ monster แบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปล่า Majora's Mask มา ซึ่ง Majora's Mask เนี่ยจะได้จากการที่เราจบ Floating Coliseum นะครับเราก็จะได้หน้ากากอันนี้มานะครับ นี่นี่นี่ ซึ่งหน้ากากอันนี้เนี่ยมีผลทำให้ศัตรูเนี่ยตรวจจับเรายากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปโจมตีมันหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่โจมตีเราเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ไปตามหา Majora's Mask มาแล้ววิ่งตามแคมป์ monster นะครับ แล้วก็ตีเฉพาะแร่ นี่เห็นไหม มันจะทำให้เราฟาร์มตามแคมป์ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นป่ะว่าศัตรูตามเป็นพรวนเลย แต่มันก็ไม่ตรวจจับเจอเรานะครับ สำหรับ Majora's Mask นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตามหาแร่ Zonaite นะครับ หรือ หรือว่าใครจะบ้าพาวนะครับ จัดการ monster ให้หมดทั้งแคมป์แล้วค่อยเก็บแร่ Zonaite ก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน นะ แล้วแต่คนจะสะดวกเนาะ สำหรับวิธีที่เราไม่ต้องเอาแร่ Zonaite นะครับ ไปเพื่อซื้อ Crystallize Charge เพื่ออัพ Energy Cell หรือ Battery ก็มีเช่นกันนะครับ โดยการที่เรามาล่า เจ้า Crystallize Charge อันเนี้ยโดยตรงนะครับ มีหลายวิธีมากๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับวิธีต่างๆเนาะ วิธีแรกเลย อันนี้ผมใช้บ่อยที่สุด แล้วก็ใช้เป็นประจำด้วยนั่นก็คือ นี่ครับ การมาจัดการไลเนลทั้ง ห้า ตัวนะครับใน Frosting Coliseum นะครับ ซึ่งใน Frosting Coliseum เนี่ย ถ้าเกิดเรามาตอนแรกมันจะมีหีบสมบัติวางอยู่ตรงนี้ นะฮะทำให้หีบสมบัตินี้เนี่ย เมื่อเราเคลียร์ Coliseum แล้วเราจะได้ Majora's Mask มานะครับผม อ่า ก็วิธีการผมเคยสอนวิธีการล่าไลเนลไปแล้ว มาถึงให้เราวิ่งเข้าไปเลยนะครับ เตรียมของให้พร้อมด้วยนะครับสำหรับการล่าไลเนลเพราะอันตรายพอสมควรเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ วิ่งเข้าไปเลย จนกว่าคอลิเซียมจะเปิด หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจัดการไลเนลนะครับทั้ง ห้า ตัว เมื่อเราจัดการไลเนลหนึ่งตัวนะครับ มันจะให้ ยี่สิบ Crystallize Charge มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อจัดการแล้วให้เรา save นะครับ ให้ทำซ้ำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบทั้ง ห้า ตัวเนาะ ตัวที่สอง ซึ่งเจ้าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ชิ้นส่วนของไลเนลมาฟิวกับอาวุธของเราด้วยนะครับ ทำให้เรามีอาวุธโหดๆใช้ นะครับ แล้วก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆด้วย เช่น พวกไลเนลโบ ชิ้นส่วนไลเนล Silver Lynel Horn อะไรพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นในการเล่นเกมนี้เนาะสำหรับวิธีถัดไปนะครับ นั่นก็คือการตามล่าตบ mini boss นะครับ ซึ่ง mini boss แต่ละตัวเนี่ยจะให้ อันนี้นะครับ Crystallize Charge นะครับ ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย mini boss เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ ในพื้นที่ Depths นะฮะหลังจากที่เพื่อนๆผ่าน mini boss ตัวไหนเนี่ยก็ลองทำสัญลักษณ์ mark ไว้นะครับว่าแต่ละตัวมันอยู่ตรงไหนบ้าง ตัวนี้สัญลักษณ์นี้เป็นตัวประเภทอะไรนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันในการล่าเนาะ ผมจะแนะนำให้ล่าเจ้า Stone Talus ละกัน เพราะมันล่าค่อนข้างง่าย นะครับสำหรับ Stone Talus นะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ บางคนอาจจะล่า Frog ง่าย บางคนอาจจะล่า Hinox ง่ายสำหรับผมเนี่ย Stone Talus มันค่อนข้างที่จะ ล่าไม่ยากนะครับ เมื่อเราเจอ mini boss แล้วก็เข้าไปซัดได้เลยนะครับผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บหนึ่ง นี่ เมื่อเราจัดการกับ mini boss ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมี Large Crystallize Charge ตกเนาะก็จะได้แต้ม Crystallize Charge ยี่สิบ นะครับสำหรับ mini boss แต่ละตัวเนาะ สำหรับวิธีต่อไปนะครับใครไม่อยากเห็น spoil รูปลักษณ์ของบอสนะครับหรือว่า skill ของปราชญ์ที่เราเก็บมาได้นะครับให้ข้ามไปได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันมี spoil เนื้อเรื่องบางส่วนอยู่เนาะ อ่ะสำหรับใครที่ไม่สนใจเอ้ย spoil หรือเปล่านู่นนี่นั่นช่างหัวมันมาดูวิธีนี้กันครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้แต้ม Crystallize Charge นะครับหนึ่งร้อยแต้ม และก็สามารถทำได้เพียงครั้งเดียวนะครับนั่นก็คือวิธีกลับมา rematch นะครับหรือว่าการกลับมาสู้บอสอีกครั้งหนึ่ง นะครับของผมเนี่ยทำปราดทูรินไปแล้วนะครับเราก็จะเจอกับบอสคอเกล่า นะครับให้เรา มองหาตำแหน่งนี้นะครับตาม depth นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ฐานขนาดใหญ่นะฮะเห็นไหม มันจะใหญ่กว่าจุดอื่นๆนะครับเนี่ยเห็นปะใหญ่มากๆเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากๆเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีบอสที่เราเคยปราบไปแล้วเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะให้ Crystallize Charge ที่โคตรใหญ่มานะครับแล้วเราจะได้ Crystallize Charge ตรงนี้หนึ่งร้อยแต้มสามารถอัพ Energy Cell ได้หนึ่งขีด ทันทีนะครับ โอเคเมื่อเตรียมพร้อมแล้วนะครับก็ไปบวกกับบอสอีกหนึ่งครั้งกันเลยนะฮะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย ซึ่งบอสอันนี้เนี่ยมันจะ เรียกได้ว่าอาจจะเก่งกว่าหรือกากกว่าที่เราเจอก็ได้นะครับสุ่มเอาเนาะ เมื่อเราจัดการบอสได้แล้วนะครับหีบสมบัติที่มีกลูมปกคลุมอยู่ก็จะสามารถเข้าไปเปิดได้แล้วนะฮะ แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนของบอสอันนี้มาใช้งานด้วยนะครับให้เราฟิวกับอาวุธได้เลย นี่ บวกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับชิ้นส่วนของบอสอันนี้ อ่าเมื่อเราจัดการฟิวอาวงอาวุธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เข้าไปเปิดหีบสมบัติตรงนี้ เราจะได้ Huge Crystallize Charge มานะครับ อันนี้เนี่ยจะเท่ากับ Crystallize Charge ธรรมดา หนึ่งร้อย ก้อน ก็คือเราสามารถอัพ Energy Cell หรือ Battery ได้ หนึ่ง ขีดเลยนั่นเอง วิธีต่อไปนะครับ นั่นก็คือการถล่มแคมป์ของยิกะนั่นเองนะครับ ซึ่งในแคมป์ยิกะเนี่ยมันจะมีศัตรูที่มีลักษณะแบบนี้อยู่ นี่มีวงเวทสีแดงๆนะครับ เกาะอยู่นะครับ ซึ่งให้เราจัดการกับศัตรูตัวนั้นนะครับ แล้วพื้นที่ที่มันมีวงเวทปกคลุมอยู่อย่างนี้ มันจะเปิดขึ้นมานะครับ อ่า ให้เราทำการกำจัด อึ๊บ เรียบร้อย เมื่อตัวที่มีวงเวทตายไป ประตูตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้แล้วนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ประตูนี้นะครับ มันจะมีหีบสมบัติอยู่สองหีบ อันแรกคือ Large Crystallize Shard นะครับ ยี่สิบ นะครับ ได้ ยี่สิบ Crystallize Shard นั่นเอง อีกอันนึง อันนี้เนี่ยเราจะได้เป็นยิกะ Schematic นะครับ หรือว่าพิมพ์เขียวนั่นเองนะฮะ แต่ละแคมป์เนี่ยจะได้พิมพ์เขียวแตกต่างกันเนาะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ หนึ่ง แคมป์ต่อ ยี่สิบ Crystallize Shard เท่านั้นนะครับผม เมื่อเพื่อนๆได้รับ Crystallize Shard นะครับ ตามที่ต้องการแล้วอยากจะเพิ่มความจุของ Energy Cell หรือ Battery ของเราแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ Crystal Refinery นะครับ ที่เป็นรูปถ่านไฟฉายนะครับ เท่าที่ผมเจอมีอยู่สองจุด จุดแรกคือตรง Great Sky Island ใกล้ๆกับนาโชย่า Shrine นะครับ ตอนต้นเกมเนี่ยต้องผ่านมาทุกคนนะครับสำหรับนาโชย่า Shrine ไม่งั้นเราจะลงจากเกาะลอยฟ้านี้ไม่ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเจอก็คือด้านบนของ Lookout Landing นะครับ นี่มันจะอยู่ทางไปปราสาทไฮรูนจาก Lookout Landing นะครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัพ Energy Cell หรือ Battery จนเต็มเนี่ย มาคุยกับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย มันจะเกิดแอนิเมชันในการแบบตี Energy Well ขึ้นมานะครับ อ่า พอเราได้รับ Energy Well มาจนเต็มหลอดแบบผมแล้ว เมื่อเรามาคุยเนี่ย มันจะเป็นการแลกเปลี่ยน Crystallize Shard นะครับ กับ Zonai Device นะฮะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการในการตามล่าหาพวกแร่ Zonaite หา Crystallize Shard นะครับ ในการมาอัพ Energy Cell นะครับ หรือ Battery นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถใช้พวก Zonai Device เนี่ยได้นานขึ้นใช้ได้หลากหลายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบและคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายทุกคนครับผม